ทุกคนคะวันนี้บุ๋มมีเรื่องที่จะมาเล่าให้ฟังสำหรับผู้หญิงอย่างเราๆโดยเฉพาะ เพราะว่าบุ๋มเชื่อว่าสาวๆทุกคนจำเป็นจะต้องใช้ทุกๆเดือนอย่างแน่นอน นั่นก็คือนี้เลยค่ะ ตัวนี้คือผ้าอนามัย เอ็น ทเวนตี้วัน ที่อยากจะมาเล่าก็คือวันนั้นบุ๋มสั่งซื้อมาใช้ แล้วปรากฏว่าเฮ้ยมันใช้ดีมากๆเลย มันซึมซับได้ดีเยี่ยมจริงๆ แล้วมันซึมซับได้ดีกว่าผ้าอนามัยทั่วไปตามท้องตลาดหลายเท่ามากๆ แล้วที่บุ๋มชอบมากๆ คือใส่หนึ่งแผ่นอยู่ได้ตลอดทั้งวัน โดยที่เราไม่ต้องเปลี่ยนแม้วันจะมามากก็ไม่เปื้อนอย่างแน่นอน แล้วมันไม่ทำให้มีกลิ่นเหม็นอับชื้นด้วย แล้วที่บุ๋มชอบสุดๆเลยนะคะ คือเมื่อเราใส่ไปแล้วทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยมันเบาสบายแห้งสดชื่นมากๆเลยค่ะ
เอาละค่ะ เรามาดูด้านในของเขากันเลย ซึ่งหนึ่งห่อก็จะมีสิบชิ้นแบบนี้นะคะ ซึ่งผ้าอนามัย เอ็น ทเวนตี้วัน ตัวนี้เขานำเข้ามาจากประเทศเกาหลีเลย ขายดีอันดับหนึ่ง แล้วจุดเด่นของตัวนี้เขามีไอออนชิปที่จะช่วยลดอาการปวดประจำเดือนได้ดี ช่วยต่อต้านแบคทีเรีย ลดความเสี่ยงมะเร็งปากมดลูก ช่วยระบายกลิ่นอับได้ดี แล้วตัวนี้เขาปราศจากสารเคมีด้วย เขาทำจากผ้าฝ้ายธรรมชาติ มีความโปร่งไม่อับชื้นสะอาด คุณภาพสูงไม่ระคายเคืองต่อจุดซ่อนเร้นแน่นอน ผิวบอบบางแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้ค่ะ แล้วตอนนี้บุ๋มก็จะมาทดสอบประสิทธิภาพความซึมซับให้ดูระหว่างผ้าอนามัย เอ็น ทเวนตี้วัน กับผ้าอนามัยที่เราซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไป บุ๋มก็จะใช้น้ำเท่าๆกันเลยนะคะ เทลงบนผ้าอนามัย เดี๋ยวเรามาดูความซึมซับและก็ความแตกต่างของเจ้าสองตัวนี้กันเลยนะคะ หลังจากที่ใช้น้ำเทลงไปเท่าๆกันแล้วทั้งสองข้าง เดี๋ยวบุ๋มก็จะพิสูจน์เอามือกดลงไปให้ดูนะคะ โอ้โห ข้างผ้าอนามัยที่เราซื้อตามท้องตลาดทั่วไป มือเปียกแฉะแฉะน้ำเต็มมือกันเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาดูข้างผ้าอนามัย เอ็น ทเวนตี้วัน กันเลยนะคะ นี่นี่ทุกคนเห็นไหมคะว่ามือแห้งสนิทไม่เปียกเลย ยังยังไม่พอเท่านั้น เดี๋ยวบุ๋มก็จะพิสูจน์เอากระดาษทิชชู่แปะลงไปทั้งสองข้าง แล้วเรามาดูความแตกต่างกันอีกครั้งนะคะ นี่นี่เห็นไหมคะว่าข้างผ้าไหมที่เราซื้อตามท้องตลาดทั่วไปกระดาษทิชชู่มันเปียกแฉะแฉะเลยค่ะทุกคน แต่ข้างผ้าอนามัย เอ็น ทเวนตี้วัน กระดาษทิชชู่มันแห้งสนิท บอกเลยว่าซึมซับดีกว่าและก็แตกต่างกันมากเลยจริงๆ